สวัสดีค่ะ แหล่งข่าวอ้างว่าเจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอตและเจ้าชายลุยส์สนุกกับการปั่นจักรยาน รอบๆคฤหาสน์วินเซอร์ หลังย้ายมาที่แอดิเลดคอตเทจเมื่อเร็วๆนี้ มกุฎราชกุมารและเจ้าหญิงแห่งเวลส์กำลังเพลิดเพลินกับชุมชนเล็กๆ ของทั้งสองพระองค์ในวินเซอร์ หลังจากย้ายไปที่แอดิเลดคอตเทจ แหล่งข่าวใกล้ชิดกับทั้งสองพระองค์อ้างว่าเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคททั้งสองพระองค์ต่างดีใจที่ลูกๆของทั้งสองพระองค์สามารถปั่นจักรยานไปรอบๆที่ดินได้ เพื่อนในครอบครัวพูดกับนิตยสารพิพเพลว่าเจ้าชายจอร์จชันษา9ขวบ เจ้าหญิงชาร์ลอตชันษา7ขวบ และเจ้าชายลุยส์ชันษา4ขวบ ตื่นเต้นดีใจที่จะได้เจอกับทุกคน ความเคลื่อนไหวดังกล่าวช่วยให้ทั้งสองพระองค์สร้างราชวงศ์สมัยใหม่ที่ทำในสิ่งที่ปกติ แหล่งข่าวรายหนึ่งบอกเช่นนั้น คนวงในยังอ้างอีกว่าในที่สุดแผนที่จะย้ายไปที่ปราสาทวินเซอร์ตามรายงานของสื่อสิ่งพิมพ์ แต่ตอนนี้ทั้งครอบครัวของพระองค์กำลังพักผ่อนอยู่ในที่พำนักใหม่อันงดงามของพระองค์ ราชวงศ์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศที่ห่างไกลจากชามปลาทองของราชวังเคนซิงตันที่พำนักอย่างเป็นทางการในลอนดอน ในสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นความพยายามที่จะทำให้ลูกๆของพระองค์มาก่อนและให้อิสระแก่พวกเขามากขึ้น ครอบครัวของเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์พำนักอยู่ที่แอดิเลดคอตเทจอันสวยงามในสมัยศตวรรษที่ 19 เป็นที่พำนักล่าสุดหลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 สิ้นพระชนม์ พระราชวังแอดิเลดคอตเทจสร้างขึ้นสำหรับสมเด็จพระราชินีแอดิเลดในปีพุทธศักราช 2374 และตั้งอยู่ห่างจากปราสาทวินเซอร์ในโฮมพาร์คส่วนตัวโดยใช้เวลาเดินเพียง 10 นาที การที่ทั้งสองพระองค์ลดขนาดที่พำนักมาอยู่ที่แอดิเลดซึ่งถือว่าไม่ใหญ่มาก นั่นหมายความว่าพี่เลี้ยงเต็มเวลาของเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ต้องอาศัยอยู่ที่อื่นเป็นครั้งแรก เช่นเดียวกับพนักงานคนอื่นๆ รวมถึงแม่บ้านและพ่อครัว แหล่งข่าวกล่าวว่าในช่วงที่มีการประกาศในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าดยุคและดัชเชสในขณะนั้นตระหนักดีว่าการเคลื่อนไหวของทั้งสองพระองค์ตรงกันข้ามกับวิกฤตค่าครองชีพที่ส่งผลกระทบต่อประเทศชาติ สิ่งที่เจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ทำโดยพื้นฐานแล้วทำให้ทั้งสองพระองค์ให้ความสำคัญกับลูกๆก่อน แต่ยังทำในสิ่งที่ทั้งสองพระองค์ทำต่อไปได้ในทุกวัน และยังเป็นเวลา 2-3 เดือนที่ยุ่งยากมากสำหรับพระโอรสและพระธิดาของเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ทั้งสองพระองค์กล่าวก่อนหน้านี้ว่าต้องการทำทุกอย่างให้เป็นปกติที่สุดสำหรับพระโอรสและพระธิดาทั้งสามพระองค์หลังจากการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 การสิ้นพระชนม์ของควีนอลิซาเบธที่2เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ทั้งสามพระองค์เข้าโรงเรียนใหม่ในวินเซอร์ เป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงเคทมีใจจดจ่อกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแลมบรูคด้วยพื้นที่ 52 เอเคอร์ ซึ่งค่าธรรมเนียมจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่า 50,000 ปอนด์ต่อปีสำหรับพระโอรสและพระธิดาทั้งสามพระองค์